สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมมีที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิเขาบอกว่าเนี่ยเกิดเหตุก็คือมีฝนตกหนักนะครับแล้วก็มีน้ำทะลักซัดทำนบดินกั้นน้ำขาดถนนขาดชาวบ้านกว่า100หลังคาเรือนเดือดร้อนวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขด่วนโดยชาวบ้านประมาณกว่า30คนได้พาผู้สื่อข่าวไปดูนะครับความเสียหายของถนนทำนบดินกั้นน้ำคลองบงอยู่ที่บ้านโคกผงาดหมู่ที่2ตำบลโคกกรวดเชื่อมต่อวัดป่าโคกผงาดและบ้านโคกเพชรตำบลโคกเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิซึ่งถูกแรงน้ำเนี่ยซัดจนขาดเสียหายนะครับกว้างกว่า10เมตรลึก5เมตรโดยถนนสายดังกล่าวนั้นชาวบ้านกว่า100ครัวเรือนใช้สัญจรไปมาโดยตลอดโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวบ้านเนี่ยต้องมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตออกสู่ตลาดรวมทั้งพระสงฆ์แม่ชีที่อาศัยอยู่ในวัดอยู่ฝั่งตรงข้ามที่จะต้องออกมาบิณฑบาตในหมู่บ้านก็ยากลำบากนะครับหากต้องใช้เส้นทางอื่นอ้อมไปไกลอีกกว่า12กิโลเมตร นี่นะก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่จะสัญจรไปมาดังกล่าว หนึ่งในชาวบ้านครับคุณทวีบุญขุนทศนะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยต้นสัปดาห์ก่อนเนี่ยฝนตกหนักนะครับทำให้มวลน้ำใน ทำนบดินกั้นคลองบงเนี่ยนะครับรับน้ำหนักไม่ไหวเกิดน้ำทะลัก ทำให้ทำนบขาดนะเป็นอย่างที่บอกนะครับกว้างประมาณสัก10เมตรซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาแก้ไขด่วนเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ข้ามไม่ได้ครับเพราะตอนนี้ ทำนบของวงมันขาดไปแล้วครับ
ครับ
ครับ ก็มีความเดือดร้อน ก็อยากให้หน่วยงานที่ดูแลหรือรับผิดชอบมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพอได้ข้ามไปก่อนครับตอนนี้ครับ คุณบรรจงช่วยเราด้วย คุณบรรจงช่วยเราด้วย คุณบรรจงช่วยเราด้วย
เรื่องนี้ล่าสุดนะครับได้ประสานไปที่นายธงชัยทิพย์จรูญนายกอบต.โคกเพชรได้บอกว่าทำนบดินกักเก็บน้ำแห่งนี้ทางอบต.ได้เข้ามาซ่อมแซมประจำทุกปีแต่ปีนี้เนี่ยฝนตกอย่างรุนแรงทำให้มีมวลน้ำป่าไหลมาสมทบที่คลองบงซึ่งเป็นแหล่งเก็บน้ำของหมู่บ้านโคกพงาดเป็นจำนวนมากทำให้ทำนบดินไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะฮะคือน้ำเนี่ยนะครับมาแรงก็เลยขาดพังอย่างที่เห็น เบื้องต้นทางอบต.จะนำแผงกั้นมาปิดเส้นทางป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแก่ชาวบ้านและทำหนังสือแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้รับทราบนะครับขณะที่นายประพันธ์สู่หนองบัวในอำเภอบำเหน็จนรงค์ได้มีการประสานผู้นำชุมชนลงพื้นที่ตรวจสอบเป็นการด่วนเพราะว่าช่วงนี้พืชผลการเกษตรชาวบ้านราคาดีชาวบ้านก็จำเป็นต้องนำพืชผลการเกษตรเนี่ยออกขายสู่ตลาดนะครับก็ใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลัก และจะมีการประสานไปยังกรมชลประทานที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับ
ฝั่งหนึ่งแล้วก็ ในเบื้องต้นก็ได้ประสานทางองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเพชรนะครับ ได้เข้ามาช่วยเหลือในการเดินทางสัญจรนะครับในเบื้องต้น แล้วก็ได้ประสานทางชลประทานที่ 6 ให้รีบเข้ามาดำเนินการในการถม เพื่อให้สามารถสัญจรไปได้ในวันพรุ่งนี้เลยครับ ครับ
ขณะเดียวกัน บอกว่าจะมีการนำเครื่องจักรนะฮะมาทำการซ่อมแซมให้ชาวบ้านได้ใช้ถนนสัญจรในเร็วๆนี้ไปก่อนเพื่อที่จะรองบประมาณการก่อสร้างอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปีงบประมาณ 68 นี้โดยจะมีการแก้ปัญหาในเบื้องต้นให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถใช้เส้นทางไปได้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามความคืบหน้า คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านนะครับมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามาที่เพจบรรจงชงข่าวนะครับเข้าไปที่เพจบรรจงชงข่าว คลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้